สวัสดียามเช้า วันนี้วันหยุดดูดิ ยางแม่งมันเหมือนยางมันนิ่มหรือไงก็ไม่รู้นะ ตอนที่กลับมาจากทำงานอะเราก็นึกว่ายางแม่งรั่วเดี๋ยววันนี้เราจะทำการ ล้างไอ้นี่นะ ไม่ได้ล้างมา 4-5 เดือนแล้ว และดูนี่ดูฮะ วันนี้มึงไม่ต้องไปไหนหรอก แม่งเพิ่งหายตก เมื่อวานอย่างกับลูกหมาเปียกน้ำไปใส่เสื้อผ้าดีกว่า แม่เอาสายยางไปดิ
อะไรนะ
สายยางสายยางแม่
ขอโทษนะ ถูกแล้ว
โอเค อันเนี้ยอาจจะเป็นตรรกะห่วยๆของแนทเองนะเว้ย ตรงที่แนทยืนอ่ะ แต่ก่อนมันเป็นที่ล้าง แต่ตอนนี้มันเป็นสวนละ ดูดีนะ และสิ่งที่แม่งตลกคืออะไรรู้ไหมคุณเห็นตรงข้ามไหม ก็คือสวน ผมอ่ะไม่เคยเห็นใครมาเดินแถวนี้เลยเว้ย ต่อให้มันเป็นโควิดก็เถอะเว้ย ถ้าเราจะเดินสวนทั้งทีอ่ะ คุณจะเดินที่นี่ หรือว่าคุณจะเดินตรงนั้น เข้าใจปะ ขัดให้มันสะอาดเอาน้ำยาล้างจานนี่แหละล้างให้มันสะอาดเฉยๆนะครับที่จริงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นกระเป๋าของ Get ไง Get เขา take over ไปเป็น Air Asia Super App แล้วซึ่งของเราขับ LINE MAN เป็นหลักใช่ไหมแต่กระเป๋า LINE MAN กับกระเป๋าของ Get มันก็ไม่ต่างกันมากนะก็เลยไม่รู้จะใช้ไปทำไมนะ นี่เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่าบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยดูดิถ้าสมมติเอาตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยทำพวกกับข้าวแบบเอาโต๊ะมาวางไว้หนึ่งมีแก๊สมีอะไรเงี้ยมันได้อยู่นะเพราะว่าบ้านเนี้ยมันโล่งเว้ยหาอะไรทำได้เยอะเลยเนี่ยมีแผนไว้ในหัวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอเตรียมอุปกรณ์ก่อนคิดแผนอีกทีนึงนะครับช่วงนี้มันโควิดอะเนาะไปไหนไม่ค่อยได้เพิ่งเห็นเลยเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไรนะเอาใหม่สิ
แต่ถ่ายคลิปกินอ่ะ
คลิปกินยังไงอะ
ไก่ทอดไม่ก็มาม่าสองอย่าง
ไม่คุณมีคอนเทนต์คุณเขียนได้ยัง
เขียนอะไร
เขียนแบบว่าอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็สองอย่างเนี่ยอยากกินมันไปไหนไม่ได้เดี๋ยวออกจากบ้านไม่ได้
เฮ้ยตัวสูงจริงอะเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ในถ้ำแล้วแบบว่าตัวสูงเลยอย่างเงี้ย
ใช่อย่างนั้น
รู้จักสิงหไกรภพไหม
ใครอะใครอะ
<laughs> หน้ากวนตีนมาก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming。
เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไปเปล่าเฮ้ยซูมทำไมวะ
ทำไมอ่ะ <laughs> คือมันตัวมันสูงมากเว้ยที่นายพูดว่าได้อยากให้เหนือทำคอนเทนต์ได้อยากจะลองว่าเหนือไม่อยากทำอะไรมันคิดได้เว้ยแต่พอเวลาอยู่หน้ากล้อง
เฮ้ย ถ่ายทำไมวะ
ก็ถึงเวลาประกอบนะน่าเบื่อตรงนี้แหละเพราะว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วครับเหมือนต้องมาเล่นกายกรรมมันชอบไม่เท่ากันนะก็เลยต้องมานั่งทำตรงนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวแน่จะต้องเปลี่ยนมันนะแต่ว่าใช้ไปก่อนใช้ไปให้มันสุดไปก่อนแล้วหยุดที่อัปเกรดใหม่ เราเริ่มรู้แล้วนะพอเวลาเราทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบทำมาทีๆอยู่กับมันทุกวันอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้ถึงข้อดีและข้อเสียของมันนะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนอะไรหรือเราไม่ควรจะเปลี่ยนอะไรซึ่งในเคสของแนทนี่ต้องได้เปลี่ยนกันชัวร์ๆครับทั้งๆที่เหล็กเหล็กก็เท่ากันนะแต่เบี้ยวเว้ยโอ้ไอตอนเท่มันก็เท่อะแต่ตอนที่แบบ จะประกอบเนี่ยโอ้โหไม่เท่ตามเลยนะครับ ความสมดุลหามีไม่นะครับแต่ว่า <laughs> มาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อครับเนี่ย เบี้ยว <laughs> ช่างมันนะ เห็นไหมพอมันมีสี่หูเนี่ยการรัดก็จะง่ายนะครับเคสตัวนี้มันต้องรัดแบบนี้นะวิถีไรเดอร์ครับแรงไม่มีมันก็จะแน่นนะมันจะไม่โยกเห็นไหมมันรัดได้แค่นี้ครับเพราะว่าถ้ารัดมากกว่านี้น่าจะไปหวังนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเกี่ยวไปก็พร้อมใช้งาน <gasps> เหนื่อยหอบของแนะนำมาประมาณ2โลแต่ถ้าไปทำอีกร้านหนึ่งชื่อร้านอะไรการช่างสักอย่างเนี่ยเหล็กข้างหลังตัวนี้ครับที่เขาทำเป็นโครเมียมมันจะประมาณ6โลหมายความว่าเมื่อคุณใส่ไปแล้ว6โลใช่ไหมครับคุณจะต้องมาดูล้อด้วยนะว่ามันรับน้ำหนักได้หรือไม่แต่ก็ดีนะมันจะรัดได้ง่ายกว่านี้ใช้เวลาไม่นาน อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกเว้ยคือแนทมีแผนว่าแนทอยากจะทำห้องนอนแนทอะให้เหนือมันมานอนด้วยก็อาจจะต้องย้ายห้องที่เห็นอยู่นะว่าไอ้ของอะไรที่มันไม่จำเป็นอาจจะต้องทิ้งหรือบริจาคแล้วก็เอาเตียงเข้ามาให้น้องมานอนกับแนทเพราะไอ้เหนือนะอายุเกือบ 14-15 แล้วนะซึ่งมันโตแล้วนะเป็นแผนที่ต้องทำนะเว้ยต่อไปมันนอนกับพ่อกับแม่ไม่ได้แล้วมันหนุ่มอะแล้วตัวมันสูงมากตัวมันสูงกว่าแนทอีกอะตอนนั้นจำได้ไหมเพื่อนๆไอ้ที่มันกินฮาโบนาร่าฮาบาเยโร่อะไรของมันอะตัวมันเล็กนิดเดียวเองนะดูตอนนี้กลายเป็นว่าไอ้เหนือเนี่ยกลายเป็นคนที่จะสูงที่สุดในบ้านแบบงงๆรูปหล่อเข้าบ้านเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปเอา เลื่อนไปสิ โอ้โหสุดยอดยอดมากเน็ตว่านี่แหละอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยเมื่อก่อนนะมันอาจจะพูดเหมือนเพ้อฝันนะเว้ยแต่ตอนนี้คือเอาจริงเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราท้อกับสิ่งที่ทำนะเว้ยและคุณอยากได้กำลังใจใช่ไหมไม่ยากคุณแค่หันหลังกลับไปมองในสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่เว้ยว่ามันดีขึ้นไหมคุณพอใจหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยแรงบันดาลใจมีครั้งเดียวก็พอแล้วเพิ่มรสชาติกับชีวิตบ้างกินจืดอย่างเดียวมันก็เบื่อกินเผ็ดกินเค็มบ้างชีวิตจะได้มีรสชาติ